คลิปการใช้งานเครื่องปั่นสุญญากาศ HEALTHTECH รุ่น โอ เค หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง วิธีชาร์จไฟแบตเตอรี่ หัวดูดสูญญากาศ หัวดูดสุญญากาศข้างในบรรจุแบตเตอรี่ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ เมื่อเราชาร์จไฟจนเต็ม สามารถใช้งานได้ประมาณ หนึ่งร้อย ครั้งขึ้นไปครับ ที่ด้านข้างของหัวดูดสุญญากาศมีช่องสำหรับเสียบสายชาร์จ เราก็ดึงแผ่นยางที่ติด แล้วนำสายชาร์จมาเชื่อมต่อโดยสังเกตสัญลักษณ์ที่สายชาร์จจะมีเขี้ยวสองเขี้ยวให้อยู่ด้านบนนะครับ เราก็เสียบเข้าไป ให้สุด ที่ด้านหลังของมอเตอร์บริเวณนี้คือบริเวณที่เก็บหัวดูดสุญญากาศ ส่วนด้านบนจะมีช่องเสียบสายชาร์จนะครับ ดึงยางออกมา ก็นำสายชาร์จอีกด้านหนึ่งมาเชื่อมต่อให้สังเกตว่าเราจะนำสัญลักษณ์นี้อยู่ด้านบนนะครับ นำหัวดูดสูญญากาศมาติดตั้งที่ช่องเก็บให้เรียบร้อยนะครับ เขาจะมีลักษณะเป็นแม่เหล็กดูดกันครับ ก่อนที่จะชาร์จไฟเราจำเป็นจะต้องประกอบโถปั่นลงบนฐานมอเตอร์ก่อน ไม่จำเป็นต้องใส่ใบมีด ไม่จำเป็นต้องปิดฝาครับ หรือจะใช้ขวดเก็บน้ำผลไม้ก็ได้ครับ วางโถปั่นให้ตรงตำแหน่งลูกศรตรงกับลูกศร หลังจากวางแล้ว หมุนจากลูกกุญแจ ปลดล็อกไปหาลูกกุญแจล็อกครับ ขวดเก็บน้ำผักผลไม้ก็เช่นเดียวกัน ที่ขวดจะมีเขี้ยวอยู่สามเขี้ยว หนึ่ง สอง และ สาม ที่ฐานมอเตอร์ก็จะมีร่องอยู่สามร่องเช่นกันครับ หนึ่ง สอง สาม เราก็วางให้เขาตรงกัน แล้วก็หมุนจากลูกกุญแจปลดล็อกไปหาลูกกุญแจล็อกครับ เสียบปลั๊กที่เต้าเสียบ ที่แผงควบคุมที่สวิตช์ on off ถ้าประกอบโถปั่นหรือขวดถูกต้อง จะมีไฟสัญลักษณ์สีแดงสว่างขึ้น หัวดูดสุญญากาศจะมีไฟกระพริบสีแดง แสดงว่ากำลังชาร์จแบตเตอรี่อยู่ เมื่อชาร์จแบตเตอรี่เต็มแล้ว ไฟสีแดงจะหยุดกระพริบครับ และดึงสายชาร์จออกจากหัวดูดสุญญากาศ ข้อแนะนำก็คือระหว่างการใช้งานเครื่องปั่นไม่ควรชาร์จหัวดูดสุญญากาศ เพื่อยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ ควรชาร์จแบตให้เต็มหนึ่งครั้งทุกๆสามเดือน บริการหลังการขาย ส่งซ่อม เคลม สั่งซื้ออะไหล่ สอบถามการใช้งานต่างๆ ได้ที่บริษัท Juicerclub จำกัด โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หก ห้า และ ศูนย์ แปด หก หก สี่ เก้า หก สี่ หก ห้า ไลน์ โอ เอ พิมพ์ แอส ไซ Juicerclub เจ ยู ไอ ซี อี อาร์ ซี แอล ยู บี เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท juicerclub ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช บริการครบจบในที่เดียว ขาย ซ่อม เคลม และอะไหล่